ไทยที่ติดอันดับนะคะอยู่ที่อันดับที่ 6 เงินเฟ้อต่ำที่สุดในโลก อันนี้เรื่องนี้จะเป็นยังไงนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้ แล้วก็คุณผู้ชมคะรู้หรือไม่ว่าตอนนี้ประเทศไทยในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อคุณผู้ชมคะอยู่ในอันดับที่ 6 อันดับที่ 6 เนี่ยคือเทียบจากอะไรดูจากอะไรนะคะ ก็คือสามารถดูได้เลยจากตรงนี้ ตอนนี้เนี่ยมีไทยเนี่ยค่ะอย่างมีอัตราเงินเฟ้อคุณผู้ชมคะอย่างที่เราบอกกันว่าถ้าเทียบนะคะในส่วนของอัตราเงินเฟ้อไทยอยู่อันดับที่ 6 นะคะแล้วก็ถ้าไปเทียบกับในช่วงของเอเชียเองก็มีอัตราเงินเฟ้ออยู่ในอันดับที่ไล่ลำดับมาเช่นเดียวกันส่วนลาวเนี่ยค่ะยืนหนึ่งในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อถ้าเทียบกับไทยด้วยนะคะทีนี้เนี่ยเราจะมาดูกันนะคะในเรื่องของเงินเฟ้อ ถามว่าไทยมีอัตราเงินเฟ้อต่ำที่สุดในโลกยังไงบ้างนะคะ เราไปดูกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมคะในเรื่องของติดอันดับนะคะ1ใน 10 จาก 134 ประเทศและต่ำที่สุดของอาเซียนส่วนประเทศที่มีอัตรานะคะ ยืนหนึ่งสูงสุดก็คือลาวในขณะที่เวเนซุเอลาถือได้ว่าเป็นแชมป์เงินเฟ้อสูงสุดในโลกที่อัตรา 429% ดัชนีราคาผู้บริโภคเงินเฟ้อทั่วไปในเดือนมิถุนายน 2566 เท่ากับ 107.83 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนซึ่งเท่ากับ 107.58 ก็ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อทั่วไปต่ำสุดในรอบ 22 เดือนที่ 0.23% ชะลอตัวต่อเนื่องติดต่อกันตามการชะลอตัวของราคาสินค้าไม่ว่าจะเป็นในหมวดอาหารนะคะก็คือโดยเฉพาะสินค้าในกลุ่มเนื้อสัตว์แล้วก็เครื่องประกอบอาหารที่มีการราคาปรับลดลงแล้วก็ลดลงในส่วนของราคาน้ำมันเชื้อเพลิงด้วย นอกจากนี้ฐานราคาในเดือนมิถุนายน 2565 ที่ใช้คำนวณเงินเฟ้อนะคะอยู่ระดับสูงเฉลี่ยก็คือ 6 เดือนแรกตั้งแต่มกราคมถึงมิถุนายนในปี 2566 เทียบ กับช่วงเดียวกันของปีก่อนเงินเฟ้อสูงขึ้นนะคะ 2.49% โดยเงินเฟ้อของไทยมีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆซึ่งน่าจะเห็นชัดในช่วงกลางปีไปจนถึงปลายปีส่วนเงินเฟ้อถ้าเกิดว่าทั้งปีเลยนะคะล่าสุดกระทรวงพาณิชย์เขามีการปรับเป้าลงมาเหลือที่ 1-2% แล้วก็ให้ค่ากลางเนี่ยอยู่ที่ 1.5% ทีนี้เงินเฟ้อคุณผู้ชมเงินเฟ้อเนี่ยคืออะไรหมายถึงอะไรเงินเฟ้อนะคะหมายถึงภาวะเศรษฐกิจที่ระดับราคาสินค้าและบริการมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องหรือว่าถ้าพิจารณาจากค่าของเงินเฟ้อก็คือภาวะเศรษฐกิจที่ค่าเงินมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะก็ทำให้การจะซื้อของชิ้นเดิมๆก็ต้องใช้เงินมากกว่าเดิมหรือว่าถ้าเราแปลง่ายๆเรียกง่ายๆอีกแบบหนึ่งก็คือของแพงขึ้นนั่นเอง ยกตัวอย่างยังไงดีคุณผู้ชม เอาเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วกันก๋วยเตี๋ยว1ชามเมื่อก่อนย้อนไปสัก 30 ปีก็ได้ราคาชามละ10 บาทโอ้ยสามารถซื้อกินได้แล้วนะมีเงิน40 บาทกินได้4ชาม ถ้ามาสัก5 ปีที่แล้วแล้วกันราคา10 บาทหาแทบไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้เนี่ยชามละ30 บาท40 บาทบางร้าน50 บาททั้งที่ปริมาณก๋วยเตี๋ยวไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ทีนี้เขาบอกว่าเงินเฟ้อก็มีข้อดีก็คือว่าถ้าเงินเฟ้อนิดๆหน่อยๆก็จะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจเพราะว่าจะไปช่วยสร้างแรงจูงใจให้กับผู้ผลิตมีการลงทุนขายลงทุนการผลิตแล้วก็มีการจ้างงานซึ่งก็จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยขยายตัวได้ดี แต่ทีนี้ถ้าสภาวะที่เราคุยกันในเรื่องของเงินเฟ้อ สูงขึ้นสูงมากๆแล้วก็เร็วก็จะทำให้คนซื้อของเนี่ยมันซื้อได้น้อยลงไงคะเจ้าของกิจการขายของได้น้อยลงสุดท้ายอาจจะต้องลดขนาดกิจการเนี่ยให้มันเหลือเล็กลงเผลอๆยังไงล่ะไล่คนออกจนถึงที่สุดเลยนะคะทีนี้มาดูกันต่อ สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือว่าสนค.นะคะที่มานะคะได้มีการรวบรวมเงินเฟ้อรายประเทศจำนวน134ประเทศก็พบว่าประเทศไทยมีอัตราเงินเฟ้อต่ำอยู่ที่อันดับที่ 6 จาก 134 ประเทศโดยประเทศที่มีอัตราเงินเฟ้อสูงที่สุด 10 ประเทศเดี๋ยวไปดูกันก่อนประเทศแรกค่ะเวเนซุเอลาอย่างที่บอกไปเงินเฟ้ออยู่ที่ 429% ต่ำลงมาเป็นที่เลบานอนนะคะอยู่ที่ 260% ส่วนอาร์เจนตินาอยู่ที่ 114% ซิมบับเวนะคะอยู่ที่ 86.5% ส่วนซูซินาเมอยู่ที่ 64.6% ไม่เพียงแค่นั้นค่ะ นอกจากนี้ในส่วนของอิหร่านยังอยู่ที่ 54.6% ส่วนกาน่าเนี่ยค่ะ 42.4% ตุรกีอยู่ที่ 39.59% ลาวอยู่ที่ 38.86% นะคะส่วนปากีสถานอยู่ที่ 38% ส่วนข้อมูลต่อมา 10 อันดับแรกที่เงินเฟ้อต่ำสุด ก็ประกอบไปด้วยเซเซลอันนี้ติดลบเลยนะคะเงินเฟ้ออยู่ที่ลบ 1.02% ส่วนบูกินาฟาโซอยู่ที่ 0.3% ขณะที่จีนอยู่ที่ 0.2% นะคะไนเจอร์ 0.2% เช่นเดียวกันส่วนปานามาอยู่ที่ 0.42% อันนี้เป็นข้อมูลที่ได้รับการรวบรวมมานะคะนอกจากนี้ไทยอย่างที่เราบอกไปอยู่ที่ 0.53% ค่ะฟิจิอยู่ที่ 0.8 คอสตาริกาอยู่ 0.88 ส่วนมาเก๊าอยู่ที่ 0.9% และโอมานอยู่ที่ 0.91% อันนี้เป็นข้อมูลคุณผู้ชม นอกจากนี้ในส่วนของการที่จัดอันดับเขาบอกว่าหากเทียบเฉพาะประเทศในอาเซียนด้วยกันเองนะคะพบว่าเงินเฟ้อของไทยเนี่ยต่ำสุดในอาเซียนอยู่ที่ 0.53% ชะลอตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 5 แล้วก็ต่ำสุดในรอบ 21 เดือน สาเหตุสำคัญมาจากอะไร มาจากการลดลงของราคาน้ำมัน เชื้อเพลิง แล้วก็ค่ากระแสไฟฟ้า รวมทั้งราคาสินค้าในหมวดอาหารที่ชะลอตัวอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ฐานราคาที่ใช้คำนวณเงินเฟ้อในปีก่อนอยู่ในระดับที่สูง ในขณะที่อันดับที่ 2 คือเวียดนามนะคะ มีเงินเฟ้ออยู่ที่ 2.43% รองลงมาก็คือมาเลเซีย มีอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ 2.7 ส่วนอินโดนีเซียอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ 4% สิงคโปร์ค่ะอยู่ที่ 5.1 นะคะ ฟิลิปปินส์อยู่ที่ 6.1 แล้วก็ลาวยังมีอัตราเงินเฟ้อสูงที่สุดในอาเซียน ก็คืออยู่ที่ 38.86% อันนี้ถ้าเทียบในอาเซียนนะคะ นอกจากนี้ในขณะที่สหรัฐนะคะมีอัตราเงินเฟ้อที่ยังคงสูงขึ้นในระดับที่ชะลอตัว 4% ตรงนี้มาจากอะไร เนื่องจากราคาอาหารที่อยู่อาศัยแล้วก็บริการขนส่งที่ยังอยู่ในระดับสูง ขณะที่ราคาพลังงานรวมไปถึงรถมือสองเนี่ยนะคะหดตัวลงต่อเนื่อง ก็ทำให้อัตราเงินเฟ้ออยู่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมีนาคม ปี 2564 เป็นต้นมา และการปรับขึ้นของราคาสินค้าสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นหมวดอาหาร หมวดที่ไม่ใช่อาหาร แล้วก็ค่าไฟฟ้า โดยมาตรการทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้อง เช่น ธนาคารกลางเองก็มีมตินะคะ ในเรื่องของการคงอัตราดอกเบี้ยในระดับ 5.0 ถึง 5.25% หลังจากขึ้นอัตราดอกเบี้ยติดต่อกัน 10 ครั้ง โดยหลายฝ่ายนะคะก็มีการคาดการณ์ว่าอีกในปี2ในอีก 2 ครั้งในปีนี้เนี่ยก็จะมีการเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยลงในปี 2567 อีกด้วยนะคะ อันนี้นะคะเป็นข้อมูลของสหรัฐสูงขึ้นสาเหตุมาจากราคาพลังงานอาหาร แล้วก็เครื่องดื่มที่ยังอยู่ในระดับสูง เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ของสหราชอาณาจักรนะคะ ไม่เกี่ยวกับอินเดียด้านหลังนะคะ ในส่วนของอัตราเงินเฟ้อไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเดือนก่อนหน้า แต่ถ้าเป็นส่วนของอินเดีย อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ 4.25 สาเหตุมาจากอะไร สาเหตุมาจากราคาเครื่องนุ่งห่ม รวมไปถึงพลังงานและที่อยู่อาศัยที่ยังสูง แล้วก็เป็นในส่วนของการปรับขึ้นของราคาสินค้าทุกหมวด อันนี้นะคะ เป็นในส่วนของอินเดีย เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม ที่เราพูดคุยกันนะคะ เป็นเรื่องของไทยที่ติดอันดับ 6 เงินเฟ้อต่ำที่สุดในโลกนะคะ